ตอนนี้ฝนตกก็ จอดรถ หลบฝนอยู่ที่หน้าร้าน สะดวกซื้อร้านหนึ่ง พอดีรถ ติดฟิล์มมืด เวลาฝนตกนี่ก็จะลำบากหน่อยฝนตกหนักๆสายตาเราก็ ไม่ดี นะเป็น ผู้สูงอายุ <laughs> สายตายาว เวลา ฝนตกเนี่ยรถมัน สวนกันมาเนี่ย ไฟสะท้อนแสงใส่ กระจกรถเราเนี่ยทำให้มันเกิด render เกิดแฟลชเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำให้ เล็งทางยาก เพราะนั้น เราไม่เสี่ยงดีกว่าก็ จอดรถ หลบฝน พอฝนหยุดแล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อ จะกลับบ้าน วิถี ทำมาหากิน ไป เคลื่อนที่ ตรงนั้นทีตรงนี้ที ตามเส้นทาง ที่เราทำมาหากินอยู่ แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกบ่อยตกทุกวันเลย ตกทุกวันเลย ที่บ้านเนี่ยแถวบ้านเนี่ยแถวที่ ทำมาหากินเนี่ยตกประจำ มันก็มีข้อดีข้อเสียสำหรับ ชีวิตของคนในเมืองนะเวลาฝนตกเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันลดความร้อนลดอุณหภูมิที่ร้อนอบอ้าวลงได้เพราะว่าในเมืองเนี่ยมันจะร้อนกว่าต่างจังหวัดเพราะว่า มันมีควันพิษมลพิษจากท่อไอเสียรถยนต์แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในเขตที่เป็นดงโรงงานโดยเฉพาะแถวบ้านผมเนี่ยแล้วก็ที่ทำมาหากินของผมเนี่ย เป็น ย่านเป็นดงเลยแหละคือดงโรงงานอุตสาหกรรมเลยเพราะนั้นเวลาที่ฝนไม่ตกก็จะ มีอากาศร้อนอบอ้าวมากกว่าที่อื่นๆร้อนจนแสบตัวเลยแหละ เวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะช่วย ลดอุณหภูมิความร้อน ลงได้เยอะเลยนะแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่เวลาเราจะเดินทางไปมาสัญจรไปมาเนี่ยมันทำให้รถติด แล้วก็ทำให้ใช้เวลาในการสัญจรในการเดินทาง ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมทั้งที่ระยะทางหรือเส้นทางที่เรา ผ่านนั่นก็คือเส้นทางเดิมเส้นทางประจำ อยู่แล้วมันก็มีข้อเสียตรงนี้ทำให้เรา เผื่อเวลามากขึ้นคือ ต้องยืดเวลามากขึ้นหรือในจังหวะที่กำลังเดินทางอยู่เนี่ยฝนมัน ไม่ตก แต่มันดันมาตกกลางทางอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รถ ติดชะงักเลยคือ มันชอบจะมีอุบัติเหตุเวลาฝนตก แล้วก็ ทำให้การเดินทาง คาดหมายไม่ได้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำแล้วก็ รถผมก็ติดฟิล์มมืด เวลากลางคืนฝนตกหนักๆนี่ก็จะทำให้ ทัศนวิสัยในการขับรถไม่ค่อยดี มองทางไม่ค่อยดีนะ ก็เลยต้อง หลบฝนเพื่อที่จะให้ฝน ซาลงมาสักหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ เดินทางกลับบ้าน ก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะเรารู้ว่ามันไหวก็ไป มันไม่ไหวมันไม่ปลอดภัย ก็เอาชัวร์ดีกว่าก็จอดสักแป๊บหนึ่งเสียเวลาหน่อยนะก็เท่านั้นเองเดี๋ยวฝนหยุดก็ กลับเข้าบ้านนอนพักผ่อน